สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแผนต้นไม้ครับในโหมด Manager ครับว่าไปแล้วมันดีหรือเปล่านะครับ เป็นแผนนอกกระแสนะ เพราะว่าในการจัดอันดับรอบที่ผ่านมาคือแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow เนี่ยไม่ได้รับความนิยมใน top ร้อยเลยครับไม่มีไม่มีใครใช้เลยเอาง่ายๆนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูเพราะว่าในส่วนของแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นแผนที่เหมาะสำหรับเล่น Head to Head มากนะครับ แต่ว่าถามว่า Manager เล่นดีไหม เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูเลยนะครับว่ามันยังพอได้หรือเปล่าครับ มาไปแล้วไปชมกันเลยดีกว่าไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ในชีวิตตัวจริงของเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยประมาณนี้เลยครับ ใครที่ชอบ ซี ดี เอ็ม นะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ซี ดี เอ็ม ของเรายังเป็นนักเตะที่อ่าเป็นนักเตะกิจกรรมเก่านะครับ มีนักเตะกิจกรรมกัปตันก็มีอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สาม คนนะครับ สาม คนนะครับฮัมชิกไม่มีนะเพราะว่า ไม่มีในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เนาะ ขอให้เป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม ไปเลยครับ ข้อดีของแผนนี้ก็คืออ่า ในส่วนของ ซี เอ็ม เนี่ยยิงไกลได้ดีทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยวนครับบ๊อบบี้ชอลตันซีดานอะไรพวกเนี้ยคือ ซี เอ็ม มันเป็นแผนที่เหมาะในเรื่องของการยิงไกลเนาะแล้วก็กองหน้านะครับ striker นะครับ ซี ดี เอ็ม สองคนนี้ก็สามารถยิงไกลได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเปียโรหรือว่าตูเล่นะครับอ่ะก็ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะว่าแผนนี้นะครับกับแท็กติกที่เราจะให้นะครับ มันจะคล้องจองกันหรือเปล่านะครับไปดูกัน ในส่วนของแท็กติกนะครับก็เป็นแท็กติกเดิมเนี่ยนะครับก็ความเร็วสองนะครับระยะการส่งบอลหนึ่งแนวคิดการเล่นก็เป็นการบุกนะครับอิสระนะครับ นะสำหรับเกมบุกก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองอิสระนะครับ เกมรับก็เป็นสาม สอง สองคุมพื้นที่นะครับ ก็ใช้แผนนี้มานะครับ ก็ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ดาวนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ <laughs> ซีซั่นนี้คือเหลืออีกอยู่ที่ สิบ วันนะครับ ไม่รู้จะถึง ห้าสิบ ดาวหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูกันหน่อยนะครับ เกมแรกกันเลยดีกว่านะไป โอเคครับเกมแรกของเรานะครับเล่นในบ้านนะครับ ในส่วนของเฟนเดอร์จาคัวนะครับบอลด้วย สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow ครับผม ก็ให้ดูในเรื่องของการยิงไกลมากกว่านะว่าจะหรือว่าการต่อบอลในพื้นที่กรอบเขตโทษนะกรอบเขตโทษอะไรพวกนี้นะครับ โอ้วันนี้เจอเชลซีนะครับผมอ่าไม่ใช่นะครับ เชลซีเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ full team เชลซีนะครับ เริ่มเกมครับเฟนเดอร์จาคัว เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะครับและลูกนี้ชิโนล่าก็เสียบอลไปครับ โลลงบองจ่ายมาที่ซัมบอต้าครับ มาถึงชิโนล่าและลูกนี้ไหลมาเอ้า จังหวะนี้ซัม ไม่แน่ใจว่าเบคคินบาวเออร์นะครับหรือว่า อัลเบโต เคลียร์ไปก่อนครับ มาลูกบอล บอลลูกนี้ไม่ไปไหนมาไหนครับยังอยู่ที่แกเรตเบลโอ้โหแล้วลูกนี้โหม่งแรงมากฮะ ไม่ตรงกรอบครับ เกือบโดนไปเหมือนกันฮะ ไปฮะ เอาแล้วลูกนี้หลุดไหมหลุดไหมลูกนี้หลุดไหมหลุดไหมชิโนล่าโอ้โหทำ เกือบหลุดเกือบหลุดครับ จังหวะยกไปนี่คือจับบอลไม่ค่อยอยู่นะฮะ เอาบอลลงไม่ค่อยเนียน ทำให้การเล่นต่อไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม โอ้ลูกนี้ชิโนล่าเปิดมาครับ เขี่ยไว้ได้ครับหม่งคืนมาที่เบคคินบาวเออร์ ออกบอลมาทางซ้ายให้พี่บ๊อบบี้ชอลตันครับ ไหลมาที่ชิโนล่าครับ กระชากออกมาแล้ว มีคนเติมไปไหมไม่มีฮะ เลี้ยงไปเองและลูกนี้ ไหลไม่ค่อยดีครับ โดนตัดบอลไว้ได้ก่อนครับ แต่ตัวเล่ วินิซิอุสจูเนียร์มาแล้วที่ปาร์คจีซองและลูกนี้ปาร์คจีซองโอ้ โดนไหมโอ้โห เอาวะเฮ้ยโดนไหมนั่นโอ้ยโดนตีบล็อกครับ และยังมีโอกาสอีกรอบนึงโอ้โหตีบล็อกโอ้โห ไอ้สี่สิบสองยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ โอ้ นึกว่านะ โอลิเวอร์คานจะโดนซะแล้วนะครับจังหวะปาร์คจีซองจังหวะเมื่อกี้ เดี่ยวเดียวเลยนะปาร์คจีซองจังหวะเมื่อกี้นี้น่ะ โอลิเวอร์คานเอาอยู่ได้ไงวะงงเลย ไปฮะ วินิซิอุสมาที่ยายาตัวเล่ครับ เชลซีเป็นฝ่ายเขี่ยบอลต่อนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดออกบอลมาที่แกเรตเบล เข้ากลางมาจังหวะนี้วินิซิอุสโอ้โห เกือบไปครับ โอลิเวอร์คานอยู่ตรงนั้นพอดี วันนี้โอลิเวอร์โอลิเวอร์คานเหนียวนะ เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยโตกลับได้ไหมเออมาหน่อยเออมา เออ คนหายไปคนหนึ่งฮะ อุ้ยจ่ายไม่ดีครับ โยนครับหายว่ะ ครับหายจริง หายไปไหนวะ ไปครับชิโนล่า ลูกนี้แฟรงค์แลมพาร์ดลองยิงดู ทักทายกันบ่อยเหลือเกินนะฮะ
Really did hit that well. He certainly came close there.
วันนี้เกมรับของเราเอาเอาอยู่อยู่นะ อาแม่แผนโอ้ย จ่ายบอล ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยถึงผู้รักษาประตูเท่าไหร่ในส่วนของเราและลูกนี้โอ้โห เฮ้ยฝั่งหนึ่งแบบ
Well, he won't strike a
ยิงเอายิงเอาอะ
that certainly.
ฝั่งเราก็ทำอะไรไม่ได้มากครับสี่สองสามหนึ่ง เอาจับบอลกันลั่นอีก <laughs> เอาไปครับบอบบี้ชอตัน ไหลมาที่เอาโห คือแบบเหมือนช้านะเหมือนช้านะเปโล เหมือนจะโดนแหละนะครับ เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอา โอ้ย เอาไงฮะ โอเคไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะ
To win this game.
โอ้ลูกนี้เขี่ยวออกมาเลยครับ
Fans know it.
โหม่งได้ไหมไม่ได้ครับ
It's incredible.
เอาหน่อยเอาหน่อยนาทีที่เจ็ดสิบไอ้แปดสิบ เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะพอได้ลุ้นนะพอได้ลุ้นนะอย่าเพิ่งเป่านะอย่าเพิ่งเป่านะ อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าไอ้ชนิโค โอ้โห เอาวะ โอ้โห โอ้ คือได้บุกอยู่ครั้งเดียวเนี่ยแหละแล้วเป็นประตูเฉยว่ะ โอ้ยบอบบี้ชอตันนะครับ ลูกนี้ แทบอินมา โอ้โห โคตรแจ่มว่ะ เกือบตายได้บุกอยู่ครั้งเดียวนั่นแหละ
Well done. It's a tight game. Both sides
โอ้รอดตายว่ะ
and chances, but overall they just about shaped.
อ่ะเดี๋ยวไปดูการตัดเกรดหน่อย โอ้โหดูดิดูดิ โอ้การบุกอยู่แค่หนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งคือแบบอยู่บุกเยอะมาก บุกเจ็ดนะครับยิงเรื่อยๆนะครับผม แล้วเราได้ประตูในนาทีที่เก้าสิบ นาทีบาปครับเก้าสิบบวกสองนะครับเอาไปดูการตัดเกรดหน่อยนะสี่สองสามหนึ่งนะครับโอ้โหแต่ว่าเกมรับถือว่าได้ได้นะทั้ง ซี ดี เอ็ม นะครับแล้วก็กองหลังวันนี้ยืนยืนแน่นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูวันนี้เล่นดีครับในส่วนของโอลิเวอร์คาร์นะครับคะแนนอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง เลยนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ แปดจุดหนึ่ง นี่คือลองลองติดหนึ่งในห้านะครับผม แปดจุดหก แปดจุดสาม แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ แปดจุดศูนย์ นะครับ ไม่แย่นะโอลิเวอร์คาร์วันนี้นะครับ ซอนก็เล่นดี อ้าว ซอนแทนใครวะ <laughs> เฮ้ย ซอนลงไปแทนใครอ่ะ กองหน้าเหรอ ซอน ซอนลงไปเล่นกองหน้าแทนชิโนล่าเหรอ เออจำไม่ได้เหมือนกันว่ะ เอาเป็นว่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ เล่นได้ดีที่สุดครับ แปดจุดหก นะครับ ยิงไปหนึ่งนะครับอาชิริโค assist ไปหนึ่งนะครับ จังหวะที่ tap in back อา back cut มานะครับ ตัดหลังจ่ายตัดหลังมานะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะไปดูเกมที่สองกันหน่อยดีกว่านะครับไปครับ เกมที่สองนะครับไป จะดูซิว่าเกมนี้จะได้หรือเปล่านะ คือมันก็ต้องมีจังหวะที่ อ่า ล็อกผลอะไรพวกนี้นะ <laughs> เมื่อกี้เราจะโดนล็อกผลแบบให้ชนะนะ คือแบบเมื่อกี้โดนแบบหนักมากนะครับ โดนยำเละเลยนะครับ มาได้นาทีบาปจัดๆเลยนะครับ มาดูเกมนี้หน่อยนะ ในส่วนของเฟนเนเจอร์คัวครับ เล่นในบ้านอีกแล้วนะครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow ครับผม มาเจอกับ สี่ สอง สี่ นะครับ เมื่อเมื่อกี้นี้เป็น สี่ สาม สาม Holding นะครับ ก็โดนยำเลยนะครับ วันนี้รอบนี้โดน สี่ สอง สี่ อ่ะลองดูซิ เกมรุกอีกฝั่งน่าจะโหดนะครับ
The tactics, the individual players, players that are missing, but so
ไปครับ โยนครับ
the players
ช่างออกมาครับ
to win in any
เกมที่แล้วหายเลยครับโยนครับ ลูกนี้ยังไงฮะ
is the big question.
โอ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ ครับ ดอนนารุมา บิวอัพจากข้างหลังครับ สตอยคอฟ รุดกุลิตฮะ ไปครับ ตรงนี้ซีดาน โอ้โห ช่องว่างด้วยนะนั่น อือแล้วก็โดนไปครับ แกเรเบลครับ โดนโต้กลับทีเดียวครับ เรียบร้อยไปเลยนะครับ จังหวะนี้
This is a wonderful strike. He makes the perfect connection.
ลูกนี้รู้สึกว่าการปิดช่องของแอชลีโคผิดพลาดไปหน่อยนะฮะ โดนแกเรเบลครับ กระชาก ตัดเข้ามานะครับ แล้วก็ยิงไปครับผม ปิดปิด ปิดมุมปิดช่องไม่ค่อยดีครับแอชลีโคจังหวะเมื่อกี้ ไปฮะซีดานมาที่ปิโลและ และ โอ้โห เอาอะเอาคืนได้รวดเร็วเหมือนกันนะสำหรับซีดานนะครับ ตามที่บอกไปก็คือเน้นในเรื่องของการยิงแถวสองนะ
Well, here you can see
นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งบ๊อบบี้ชอลตันไม่มีโอกาสยิงนะครับ แต่ว่าก็จ่ายไปที่ซีดานครับ ช่องมาพอดีครับผม ก็ตามกันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ในนาทีที่ยี่สิบเท่านั้นนะครับ ครับกุลิต ลูกนี้ จ่ายมาที่ชิโนล่าครับ
Just knocking it around, looking to
สตอยคอฟ สี่สองสี่ สตอยคอฟ
keeping the ball moving. Hernandez.
โอ้เตโอเอนองเดสมาแล้วครับและลูกนี้ไปเคนบาวเออร์ โอเคครับ เคลียร์ดีไหมได้อยู่นะเคลียร์ดีไหมโอเคเอ้าเฮ้ย โอ้เกือบไปครับปีโล ปีโลลูกนี้ไหลมาเข้ากลางตีเลอร์ตัวเล่ครับบ๊อบบี้ชาลตันพลิกบอลมาแล้วก็ไหลมาที่ ยาเยตุเล่จะพลิกได้ไหมพลิกได้ไหมพลิกมาเออเอายิงไหมโอ้โห เอาว่ะ ซี ดี เอ็ม เติมเกมมาได้ยีครับผม สองประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่สามสิบแปดครับ จากการ บอลทูนะครับระหว่างบ๊อบบี้ชาลตันกับยาเยตุเล่นะครับผมแล้วก็มีโอกาสหลุดมานะครับพลิกบอลมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปครับผม อ่ะได้ขึ้นนำสักครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม
What's going to happen next?
ไปฮะ นี่อ่าอีกฝั่งหนึ่งใช้ สี่สองสี่ นะก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าอ่าในส่วนของแดนกลางของเขาจะไม่ค่อยเยอะนะครับ จุดเด่นของ สี่สองสี่ ก็คือเกมรุกที่มันเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าเขาโดนตัดบอลเนี่ยโอกาสที่เราจะโต้กลับเร็วเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ แต่ถ้าเขาครองบอลได้นะครับก็โอกาสที่เราจะเสียประตูก็มีเหมือนกันนะฮะ ถ้าเขาสามารถที่จะขึงได้นะ ครับอุสมานเดมเบเล่ออกบอลมาทางซ้ายครับให้ที่ เอนองเดสสตอยคอฟ ลูกนี้ไหลมาที่ชิโนล่าครับ ชิโนล่าลูกนี้โดนตัดบอลไว้ได้ครับแต่ว่าก็ยังเป็นบอลของอีกฝั่งหนึ่งครับ ลูกนี้เปิดมาและลูกนี้เฮ้ยโอ้โห ไปหม่งตั้งให้เอนองเดสเฉยเลยว่ะ โอ้จังหวะนี้คือคิดดีแหละนะครับคิดดีทำดี
Well, here's the replay.
ลูกนี้ครับจังหวะเนี้ย
The manager
หม่งตั้งมาให้อัลเบโต้นะครับแต่ว่ามันไม่ถึงคาร์ลอัลเบโต้นะครับ เป็นหม่งชงให้เตโอเอนองเดสแทนฮะเรียบร้อยไปเลย
Enough.
เหมือนกันที่สองประตูต่อสองครับ
Quite the roller coaster ride.
เขาเรียกว่าเคลียร์บอลเคลียร์บอลไม่ไม่เด็ดขาดนะครับจังหวะเมื่อกี้ ครับซีดาน เอาลูกนี้อาจจะยังได้อยู่นะครับ ลูกนี้ตัวเล่มาที่ซีดานและลูกนี้ไหลสวยครับโอ้โห โยนครับทำไมยิงอย่างนี้อ่ะยิงเสาเสาสองก็ยังน่าจะมีโอกาสที่จะได้ประตูมากกว่านะ อืมโดนโรมาเซฟง่ายๆครับ ก็รีบเล่นไหมครับไม่มีใคร ปีโล ยายาโอ้ย
Appear to be the high percentage option. Close though, Stuart. Well, he did have options, but that was a good effort in the end.
นาทีที่เจ็ด สิบครับ
He wasn't too far away, was he?
ครับไหลมาชิโนล่าครับออกบอลมาทางขวาให้ที่คาฟู ยังได้อยู่และลูกนี้ยกมา โอ้โห โอ้นึกว่าจะโดนไปแล้ว เกือบไปครับจังหวะนี้ โอ้ เกือบไปฮะเขาอยู่ซะด้วยนะ
Gareth Bale.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Pirlo.
เอาหน่อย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 
Zinedine Zidane.
เออสวยครับ
Just ten minutes to go.
โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย เอานะได้อยู่เลยอยู่เลยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ยิงไหมยิงยังยิงไหมโอ้ย โอ้ยติดบล็อกเฉยว่ะ โอ้จังหวะเมื่อกี้ คือใครเห็นก็ว่าเขาโอ้โหแล้วเสียบอลด้วย
And there is the referee's whistle for full time.
โอ้ อาจับมือจับมือเขาหน่อย
Even Steven here, they can't be separated.
โอ้สุดยอด
We weren't looking to
<laughs> โดนบล็อกเฉยว่ะ
Stuart, interested to get your
โอ้ไม่น่าเชื่อ
What a good game it was. Plenty of chances, some
คือจังหวะยาเยตุเล่จังหวะสุดท้ายนะครับ
play, individual performances. I really
มีโอกาสที่จะ ขึ้นนำ สุดๆแล้วล่ะนะครับ คือไม่รู้มันเป็นเลงอะไรนะครับยิงช้าเหลือเกินจนติดบล็อกจนได้นะครับผมอ่าแต่ว่าในส่วนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ต้องถือว่าไม่แย่นะ สามารถที่จะ เล่นกับ อ่า สี่ สาม Holding ได้แล้วก็ สี่ สอง สี่ ก็ถือว่าการบุกเยอะกว่านะ อ่าไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นซีดานนะครับที่เป็น Man of the Match อีกเลเอ่อในรอบนี้นะครับผมรอบที่แล้วเป็นบ๊อบบี้ชอลตันรอบนี้เป็นซีดีนซีดานนะครับ ก็โอเคอยู่นะในเกมนี้นะครับ ถือว่าสอบผ่านกันทุกคนนะครับเกมนี้ อ่ะประมาณนี้ครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็เป็นแผนที่ต้องบอกเลยว่าต้องละเอียดในเรื่องของตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เยอะหน่อยนะครับ พยายามที่จะหานักเตะ meta meta เข้ามา ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นอ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะเป็นโยนครับเอ่อเป็นบ๊อบบี้ชอลตัน ซีดานหรือว่าเมสซี่นะครับแล้วก็ให้ครับเป็นกองหน้าอะไรพวกนี้ครับน่าจะออกมาดีกว่านี้หรือว่าให้เป็นโรนัลโดอะไรพวกนี้ก็น่าจะออกมาดีกว่านี้นะครับผม อ่ะให้เมสซี่มาเป็น ซี เอ็ม อีกสักคนหนึ่งนะครับอาจจะแทนอาจจะเป็นชาลตันครับเมสซี่แล้วก็เป็นโรนัลโดอะไรพวกนี้นะครับเราคิดว่า โรนัลโด ซี อาร์ เจ็ด เนี่ยครับ คิดว่า ซี เอ็ม สามคนที่แบบเป็น meta meta น่าจะ อ่า มีโอกาสที่จะชนะสูงกว่านี้นะครับผมอันนี้ซีดานก็ยังแบบ มาเล่นตำแหน่งนี้ทำให้ โอ วี อาร์ มันลดไปสองนะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าแย่หรอกนะครับ พอได้อยู่เพราะว่าซีดานเขาก็เป็นตัวที่เป็น Man of the Match ในเกมที่ผ่านมานี่ครับนะประมาณนี้ครับทุกคนครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกับ สาย Manager ก็ถือว่าได้อยู่นะครับอาจจะเป็นแผนที่นอกกระแสหน่อยแต่ว่า ก็เน้นนักเตะที่ตรงตำแหน่ง แล้วกันนะครับเนาะเน้นนักเตะ meta โอ วี อาร์ สูงๆแล้วกันนะครับน่าจะออกมาดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าครับสำหรับปีนี้สวัสดีครับ